อำเภอแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินโรคระบาดในสัตว์ลัมปีสกินครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ณ ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลนายอำเภอแม่สอด เป็นประธานในการจัดการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินโรคระบาดในสัตว์ลัมปีสกินในโคและกระบือโดยมีปศุสัตว์อำเภอ เกษตรอำเภอ สัสดีอำเภอ ป้องกันภัยอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียง ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบ เรื่องรับรองรายงานการประชุมและเรื่องสืบเนื่อง เรื่องเพื่อทราบถึงการเกิดภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน สถานการณ์โรคระบาดในสัตว์ลัมปีสกินในโค ขึ้นในพื้นที่ของอำเภอแม่สอด เก้า ตำบล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา และภัยพิบัติดังกล่าวยังไม่ยุติ จังหวัดตากจึงได้ประกาศให้พื้นที่อำเภอแม่สอด เป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน โรคระบาดในสัตว์ลัมปีสกิน เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้แจ้งให้ปศุสัตว์อำเภอแม่สอด เร่งสำรวจความเสียหาย และจัดทำรายละเอียดความเสียหาย ตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเป็นกรณีฉุกเฉิน เพื่อขอรับการสนับสนุนมายังจังหวัดตาก พิจารณาดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามมติ เรื่องเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา ถึงหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติโรคระบาดในสัตว์ลัมปีสกินในโค ให้การเยียวยาดังนี้ โคอายุน้อยกว่า หก เดือน อัตราช่วยเหลือไม่เกินตัวละ หกพัน บาท โคอายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี อัตราการช่วยเหลือไม่เกินตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โคอายุมากกว่า หนึ่ง ปีถึง สอง ปี อัตราช่วยเหลือไม่เกินตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท และโคอายุมากกว่า สอง ปีขึ้นไป อัตราการช่วยเหลือไม่เกินตัวละ สองหมื่น บาท หมายเหตุ เกณฑ์ให้การช่วยเหลือไม่เกินรายละ สอง ตัว การขอขยายระยะเวลาในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินโรคระบาดสัตว์ ลัมปีสกินและเรื่องอื่นๆ